คันนี้จะเป็นรถไถคูโบต้า คันนี้จะเป็นรถไถคูโบต้า L สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด S P นะครับ ตัวนี้ปี ห้าเจ็ด เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะคันนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ ตัวนี้มีผานหลังมาหนึ่งพวงนะครับ อ่า มีผานหลังมาหนึ่งพวง อุปกรณ์มีผานหลังมาให้หนึ่งพวง เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมครับ คันนี้ขนาด สี่สิบเจ็ด แรงม้าเครื่องยนต์ สี่ สูบ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังครับ เป็นเกียร์ shuttle นะตัวนี้ อ่าสำหรับท่านใดกำลังมองหา รถไถไว้ใช้งานนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้ผานหลังหนึ่งพวงนะ ราคานี้ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรครับ อ่า สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้านนะครับ ที่สาขาหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิด อ่า ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Kubota L สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด S P เป็นตัว special นะตัวนี้ อ่า สีสันเดิมๆทั้งคันนะครับ เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับ four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานได้ปกตินะครับ ทางร้านก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อย อ่า แล้วก็ในส่วนของ อ่า ล้างทำความสะอาด แล้วก็ส่งมอบ อ่า ฟรี สามร้อย กิโลเมตรครับ และยังมีของแถมห้ารายการมอบให้เหมือนเดิมนะครับผม เพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถปี ห้าเจ็ด เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมครับผม อ่า สนอกสนใจไงก็มาทดสอบระบบทดลองขับอยู่ที่หน้าร้านนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้อง อ่า ชาวเกษตรกรไทย ทุกคนทุกท่านสนใจรถรุ่นไหนนะครับ สามารถ อ่า ติดต่อสอบถามโดยตรง หรือว่าจะแอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมช่องทางไลน์ของทางร้านนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้เลยนะครับผม คันนี้ขนาดสี่สิบเจ็ดแรงม้าครับ อ่า เดี๋ยวดูใกล้ๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สภาพยางสวยๆนะครับ สีสันเดิมๆนะสำหรับคันนี้รถมาถึงยังไม่ทันได้ล้างครับ อ่า เอามาให้ดูก่อนเลย อ่า พี ที โอ ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ในส่วนของตัวรถก็จะล้างทำความสะอาดให้นะครับ ล้างทำความสะอาดให้ก่อนส่งมอบ แล้วก็เช็คน้ำมันเครื่อง กรองเครื่องกรองไฮดรอลิก อ่า แล้วก็ในส่วนของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผม อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ